สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อาจารย์โด่งมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันวันนี้ก็มี เรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกระแส คนตื่นธรรมกับ อาจารย์ดร.ณัฐนะครับ ที่จะ ร่วมกันดีเบต ในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับ ผมไม่ขอเอ่ยช่องกันแล้วกันนะครับ นัดกันจะดีเบตเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ หลักคำสอนในทางพุทธศาสนา นะครับ ซึ่ง อาจารย์ดร.ณัฐก็กล่าวหาว่า อาจารย์เบียร์สอนผิด อาจารย์เบียร์ก็ บอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้สอนผิดนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือพุทธวจนะนั่นแหละครับ หนังสือพุทธวจนะที่ อาจารย์ดร.ณัฐ นะครับ แกบอกว่าแม้แต่เขียนชื่อพุทธวจนะก็เขียนผิดแล้วนะครับ <laughs> ชื่อหนังสือ พุทธวจนะไม่รู้ว่าจะอ่านว่ายังไงดีนะครับ ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็จะอ่านว่าพุทธวจน นะครับ พุทธวจน ถ้าอ่านเป็นภาษาบาลีมันก็อ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าอ่านว่าพุทธวจนะเนี่ยมันต้องมีตัว จุดสีดำๆอยู่ใต้ตัวทอทหาร เรียกว่าจุดพินทุนะครับ อยู่ใต้ตัวทอทหาร มันก็จะอ่านเป็นพุทธวจนะทันทีนะครับ ถ้าเป็นภาษาบาลี แต่เนื่องจากว่า มันไม่มีตัวจุดข้างล่างนี้มันก็เลยอ่านเป็นภาษาบาลีไม่ได้นะครับ <coughs> เรื่องของเรื่องก็คือเถียงกันเรื่องหนังสือ พุทธวจนะนี่แหละ อาจารย์ณัฐก็บอกว่า หนังสือพุทธวจนะนั้นไม่ยก พระสูตรมาให้เต็มพระสูตร จะตัดมาเฉพาะ ในส่วนที่เป็น พุทธพจน์ เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ ในหนังสือธรรม พุทธวจนะก็จะตัดมาเฉพาะในส่วนที่เป็นพุทธพจน์คือเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้า ส่วนที่เป็นอรรถกถาฎีกาอนุฎีกา หรือคำพูดของพระอานนท์ที่ขึ้นต้นด้วยเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาเนี่ยครับ คือพระอานนท์ได้กล่าวว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของพระอานนท์ ซึ่งเป็นพุทธอนุชาของพระพุทธเจ้า นะครับ เป็นคนกล่าวเรื่อง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ ในวันที่ทำสังคายนานะครับ พระอานนท์จะ ยกธรรมจักรนี้ขึ้นกล่าวก่อน ในฝ่ายพระสูตรนะครับ แต่ว่า ในหนังสือพุทธวจนะนั้น จะไม่กล่าวถึงคำพูดของพระอานนท์ จะกล่าวเฉพาะคำพูดของพระพุทธเจ้า พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะ สูตรที่ว่า ยกในเรื่องของ รูปรูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจังทุกขังอนิจจังคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ตอบว่าเป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้วควรแล้วจะตามเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเราของเราหรือไม่ไม่ควรพระเจ้าข้า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็น มูลเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นแล้วก็บวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพุทธศาสนานะครับ อันนี้คือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แล้วก็พระสูตรต่างๆเนี่ยในหนังสือพุทธวจนะ ก็จะตัดเอา มาเฉพาะในส่วนคำพูดของพระพุทธเจ้า ซึ่งอาจารย์ณัฐบอกว่ามันไม่ยกมาครบ มันไม่เอามาครบทั้งพระสูตร ทางอาจารย์เบียร์ก็ให้เหตุผลว่าถ้าใครอยากจะดูเต็มสูตรเต็มพระสูตรที่เต็มที่ มีทั้ง อรรถกถาฎีกาอนุฎีกานะครับแล้วก็ของพุทธสาวก ต้องไปอ่านในพระไตรปิฎก อันนี้คือย่อมานะครับ ส่วนอาจารย์ณัฐนี่ไม่ยอมรับการที่ว่าการย่อออกมาเนี่ยมันจะเป็นการตัดทอนพระสูตรแต่ละพระสูตรนั้นไม่ให้ครบสมบูรณ์ นะครับแต่อาจารย์เบียร์ก็ให้เหตุผลว่าถ้าคุณอยากจะอ่านเต็มสูตรคุณก็ไปอ่านในหนังสือพระไตรปิฎก ซึ่งในหนังสือพระไตรปิฎกนั้นเขาไม่แยกขายเป็นเล่มเป็นเล่มนะครับ เขาจะขายเป็นชุด45เล่มซึ่งมีราคา 40,000-50,000 บาทประมาณนั้นนะครับ 4-50,000 บาท ใครจะไปซื้อล่ะครับหนังสือ 4-50,000 บาท แต่ในพุทธวจนะนั้นจะตัดย่อเอามาเฉพาะคำพูดของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมะจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า นะครับในส่วนที่เป็นอรรถกถาฎีกาอนุฎีกานั้นไม่มีหรือพุทธสาวกก็ไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะคำพูดของพระพุทธเจ้า นะถ้าใครเหตุผลว่าถ้าใครอยากจะอ่านเต็มก็ไปอ่านในพระไตรปิฎก นี่ส่วนอาจารย์ณัฐก็คืออยากจะให้ยกแต่ละพระสูตรที่เอามาเขียนในพุทธวจนะนั้น อยากจะเอามาให้เขียนให้ครบ นะครับ นี่อันนี้คือเหตุผลคนละเหตุผล ในมุมมองของผมผมคิดว่านะครับ การที่จะยกแต่ละพระสูตรออกมา มา ให้คนอ่านเนี่ย ถ้าเป็นเล่มเล็กๆเช่นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยตรง หนึ่งเล่มอย่างเงี้ยกรณียเมตตาสูตรหนึ่งเล่มอย่างเงี้ยรัตนสูตรหนึ่งเล่มอย่างเงี้ย มันก็พอได้อยู่ครับถ้าเอาเป็นเล่มเป็นเล่มออกมานะครับ คนก็จะ สามารถอ่านได้ครบทั้ง คำพูดของพุทธสาวกของพุทธเจ้า หรือในอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาก็ว่ากันไปนะครับ แต่ผมคิดว่า มันไม่สามารถที่จะบรรจุเข้ามาได้หมดในหนังสือเพียงเล่มเดียวในหนังสือพุทธวจนะนะครับ เขาจึงตัดทอนในส่วนที่เป็นพุทธไม่ใช่พุทธพจน์นั้นออก อย่างเช่นของหลวงพ่อพุทธทาสครับ หนังสือธรรมะจากพระโอษฐ์ ก็มีเล่มเดียวนะครับเล่มเดียว หนังสือพุทธวจนะก็ไปดึงออกมาจาก ธรรมะจากพระโอษฐ์ของหลวงพ่อพุทธทาสอีกทีหนึ่ง นะครับประเด็นก็อยู่ตรงนี้แหละครับที่จะเถียงกันก็คือ ตัดทอนพระสูตรแต่ละพระสูตรออกมานั้นไม่ครบส่วน ไม่เต็มพระสูตร ซึ่งเหตุผลแต่ละฝ่ายนั้นก็ มองต่างมุม ฝ่ายอาจารย์ณัฐนี้คือมองว่าอยากจะให้ออกมาให้มันเต็มสูตร เต็มครบหมดทั้ง คำพูดของพระอานนท์หรือว่าคำพูดพระเจ้าหรือว่าอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาอยากเอามาให้เต็ม ให้คนได้อ่านให้ครบรส นะครับ แต่อาจารย์เบียร์บอกว่ามันเนื้อที่มันไม่พอมันหนังสือเล่มแค่นี้ก็จะตัดเอาเฉพาะส่วนที่จำเป็นที่เป็นพุทธพจน์จริงๆมาเขียน นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เถียงกันนะครับระหว่าง อาจารย์ดร.ณัฐกับอาจารย์เบียร์นะครับ ในวันนี้แหละครับที่เขาจะดีเบตกันพวกเราก็คอยชมว่า <laughs> ใครจะยกเหตุผลของแต่ละฝ่ายนั้น มาอ้างอิงว่าใครจะมีเหตุผลน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับระหว่างอาจารย์เบียร์กับ อาจารย์ดร.ณัฐ พวกเราในฐานะผู้ชมนะครับ ก็รอชมนะครับว่า เหตุผลของใครจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากัน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่เรียนรู้หรือว่าศึกษา ธรรมะจริงๆเนี่ยไม่ได้เอาไว้ชนะไม่ได้เอาไว้เพื่อชนะคะคานใครนะครับ เอาไว้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติเพื่อเอาชนะกิเลสตัวเอง ถ้าคิดว่าจะเรียนรู้ธรรมะศึกษาธรรมะมาเพื่อที่จะเอาชนะคนอื่นนั้น อันนี้ผมไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่ถูกต้อง ไม่ตรงตามพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า เราเรียนมาเพื่อปฏิบัติครับ แล้วก็เพื่อให้เห็นผลของการปฏิบัติ คือหลักการ ศึกษาในพุทธศาสนามันมีอยู่3ประการ1คือปริยัติ ก็คือการเรียน2ปฏิบัติ3ปฏิเวทะหรือปฏิเวท ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทถ้าเรา ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามหลัก3ขั้นตอนนี้ พระพุทธศาสนาจะไม่ว่างเว้นจากผู้ที่ บรรลุมรรคผลนิพพาน ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติส่วนใหญ่แล้ว คนจะศึกษาเฉยๆนะครับเรียนรู้จากตำรับตำราแล้วก็ไม่ยอมลงมือปฏิบัติแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองเรียนนั่นแหละมาถกมาเถียงกัน คนโน้นพูดผิดคนนี้พูดถูก นะครับ ถ้าเราเรียนรู้เข้าใจหลักธรรมคำสอนพระเจ้าพอสมควรแล้วครับ พระเจ้าก็บอกว่าโน่นสุญญาคาลคโตวา ไปตรงที่เรือนว่างก็คือบ้านล้างเรือนล้างตรงที่ไม่มีคนอยู่ เธอจงไปเจริญสมณธรรมเถิด อรัญญคโตวาไปสู่ป่านะ ป่าก็คือสถานที่ที่มันสงบวิเวก สงัดวิเวก เมื่อความสงัดวิเวกสถานที่วิเวกอุปธิวิเวกก็คือความสงบย่อมเกิดขึ้น แล้วก็สงัดจากกิเลส นะครับท่านเรียนแล้วท่านชี้ไปตรงโน้นเลยนะครับ ชี้ไปที่เรือนร้างป่ารกชัด โคนไม้ ตรงไหนที่มันสงบสงบไป อันนี้คือคำสอนพระเจ้าแต่ท่านเรียนเฉยๆเนี่ยครับ โดยไม่ลงมือปฏิบัติเลยเนี่ยท่านจะเป็นใบลานเปล่านะครับ ใบลานเปล่าคือมันมีในครั้งพุทธกาลนะครับ พระใบลานเปล่าเนี่ย มีลูกศิษย์ลูกหา 400-500 รูปนะครับ ท่านเก่งมากนะครับเรื่องเรียนปริยัติเนี่ยเก่งมากเลยเรื่องปริยัติ แต่ท่านไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน มีอยู่ครั้งหนึ่งท่าน ไปยังสมาคมของภิกษุแล้วก็ พุทธเจ้านะครับ พอพุทธเจ้าเห็นที่ไรพุทธเจ้าก็บอกว่ามาแล้วเหรอท่านใบลานเปล่า ไปแล้วเหรอท่านใบลานเปล่า ท่านก็จะทักอยู่อย่างนี้แหละครับพุทธเจ้าทักภิกษุรูปนั้นนะครับว่าใบลานเปล่าก็คือท่าน เรียนอย่างเดียวท่านไม่ยอมลงมือปฏิบัติ ท่านศึกษาอย่างเดียวเรียนอย่างเดียวโดยที่ไม่นำคำสอนเหล่านั้นมาลงมือปฏิบัติ พระเจ้าก็จะพูดเหน็บอยู่อย่างนี้แหละครับ ถ้าเห็นหน้าที่ไรพระเจ้าก็บอกอ้าวมาแล้วเหรอท่านใบลานเปล่า ถ้าท่านกราบลาไปแล้วก็พระเจ้าก็จะบอกว่าอ้าวไปแล้วเหรอท่านใบลานเปล่า ประมาณนี้แหละ ทีนี้ท่านก็เกิดความ สลดสังเวชว่าเราก็ศึกษาเรียนรู้มาถึงขนาดนี้พระเจ้าบอกว่าเราเป็น ใบลานเปล่า เราควรที่จะหาสำนัก ที่เขาสอนเรื่องกรรมฐานให้ปฏิบัติถึงมรรคถึงผลนะครับ ท่านจึงไปยังสำนักต่างๆนะครับ ไปสำนักไหนเขาก็ไม่มีใครสอนท่าน เพราะว่าท่านน่ะ เรียนมามากศึกษามามาก ภิกษุเหล่านั้นก็ไม่กล้าสอนนะครับ แม้แต่ภิกษุที่เป็นอรหันต์ก็ไม่ยอมรับที่จะสอนนะครับ พอดีท่านไปที่สำนักหนึ่งนะครับ มีสามเณรรูปหนึ่งเป็นพระอรหันต์ ตอนแรกท่านไปหาพระนะครับ พระเถระ พระเถระก็ชี้ลงไปว่าไปหาพระรูปโน้น พระรูปต่างๆก็ชี้ลงไปจนกระทั่งถึงสามเณรซึ่งเป็นอรหันต์นะครับ สามเณรก็บอกว่าเอาอย่างนี้ท่านอาจารย์ ถ้าท่านจะให้กับผมสอนท่านอาจารย์น่ะ อาจารย์ลองเดินลงไปในน้ำดูสิ อาจารย์ก็ลอยเดินลงไปในน้ำพอถึงตาตุ่มนี่ สามเณรก็บอกว่าขึ้นมาขึ้นมาอาจารย์ ท่านก็ขึ้นมา เอาลงไปใหม่สิอาจารย์ท่านก็เดินลงไปถึงหน้าแข้ง เณรก็บอกว่าขึ้นมาขึ้นมาอาจารย์ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเอาลงไปใหม่สิอาจารย์ สาเหตุที่สามเณรทำแบบนี้ก็เพื่อกำลาบทิฏฐิมานะที่อยู่ในใจของภิกษุรูปนั้นนะครับ เพราะว่าแกจะถือตนถือตัวถือตนว่าตัวเองได้เรียนรู้มามากศึกษามามาก และจะไม่ยอมทำตามคำสอนของสามเณรนั้นไม่ได้นะครับ <laughs> ตัวทิฏฐิมานะนี่แหละมันเป็นตัวกลางกั้น แล้วก็เป็นตัวทำลายคนนะครับ ตัวทิฏฐิมานะนี่ ฉะนั้นเวลาเราไปดีเบตกันเนี่ยถ้าใครต่างคนต่างทิฏฐิถือทิฏฐิมานะเข้าห้ามหันกันเนี่ยผมว่างานนี้มีใครสักคนหนึ่งต้องจม <laughs> ต้องแหลกละเอียดแน่นอนนะครับรายการต้องลุกเป็นไฟแน่นอนนะครับ ถ้าถือทิฏฐิมานะเข้าห้ามหันกันในการดีเบตนะครับ ตัวทิฏฐิมานะนี่สำคัญมากนะครับสำคัญมาก ถ้าใครลดได้นะครับ ทิฏฐิมานะคือการถือตัวถือตน ถือว่าเราดีกว่าเขาเขาดีหรือว่าเราดีกว่าเขาเขาแย่กว่าเราประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวที่กางกั้นคุณงามความดีนะครับ ทิฏฐิมานะ ทีนี้พระรูปนี้ท่านก็คิดว่าเอาละในเมื่อเรายอมที่จะเป็นศิษย์ของสามเณรแล้ว เราก็ควรที่จะทำลายทิฏฐิมานะของเรานี่ออก เณรสั่งให้ลงน้ำเราก็จะลงเณรสั่งให้ขึ้นเราก็จะขึ้น พอท่านเณรสามเณรสั่งลงไปในน้ำอีกทีนะครับ แกทำลายทิฏฐิมานะนี่เป็นเหตุให้แกบรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ นี่ครับ การทำลายทิฏฐิมานะสำคัญมากนะครับ ถ้าใครยังมีทิฏฐิมานะความถือเนื้อถือตัวถือตนถือเขาถือเรา เราถือว่าเราดีกว่าเขา เราประเสริฐกว่าเขา เราเก่งกว่าเขา เราร่ำรวยกว่าเขาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถือเขาถือเรา โดยสภาพก็คือตัวอัตตานั่นแหละครับ อัตตาความยึดมั่นถือมั่น ว่าเราว่าของของเราประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นในการดีเบตกันผมก็จะดูว่าใครจะพูดมีน้ำหนักกว่ากัน ใครจะพูดอิงหลักของคำสอนพระพุทธเจ้ามากกว่ากัน แล้วก็ใครจะมีวุฒิภาวะในการนำเสนอธรรมะมากกว่ากันนะครับ พวกเราก็รอชมนะครับ วันนี้แหละครับวันที่ 28 นี่เชิญชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจารย์โด่งพาเลาะด้วยนะครับ สวัสดีครับ